โอ้ใหญ่คือเก่าเลย นี่ ตัวผู้พี่น้องใหญ่เติบ บ่ว่า <laughs> ค่อยคิดว่ารถไฟ เปลี่ยนเครื่องบ่
บ่
บ่ได้เปลี่ยนเครื่องมาเลย
มาเลย ได้บ่
ได้อยู่
ได้ขวด
ฮู้จักฮอดหม่องอยู่พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ตามเคย
ได้ขวด
ขุดไปได้น้อยหนึ่งแล้วเนาะก็เลยว่ามาเปิดคลิปพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงคือเก่ามื้อนี้ยามแลงเลยมากะค่ำแล้วเนาะ อากาศแดดได้มื้อนี้พี่น้องนี่เขาเห็นควายจิรอเนี่ย ใกล้ๆกันอยู่เนาะแต่ว่าบางทีก็ขุดบ่ถึงเพราะว่ามันมีหางไม้เนาะพี่น้อง โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องอยู่ป่ามื้อนี้ มากับผู้วงสองคนเนาะพอดีพากันเข้ามาขุดจิหล่อคือเก่าพี่น้องช่วงนี้ จิหล่อออกลายเนาะพอได้กินอยู่พี่น้องมาขุดก็ได้พอได้ขัวได้แจ่วเนาะ กินแบบบ่เบื่อเลยนะ เขาเห็นอยู่ หม่องมันขุดยากก็ยากเนาะ เขามาขุดตุ่มต้นบก อยู่แถวอันใกล้กับเตาถ่านนี่แหละ ใส่เนอะ เขาเห็นก้นมันเลยค่ะจังจก ว่ามันขี้เคบลายได้ส่วงนี้ ตัวน้อยได้พี่น้องนี่ ตัวน้อยแต่ว่าเป็นปีกแล้วเนาะพอได้กินอยู่ พอขุดตอนนั้นมื้อนั้นก็ได้60ปลายตัวนึง ได้บ่หลาย มาก็มาขาดเลย อันนี้ได้หลายๆนี่ต้องมาแต่เช้าเนาะเพราะว่ายังทันมีไผขุดเลยนะ ดินทรายหลดอ่อนอ่อน บ่เทิงจักเถื่อ น้อยแห้งนี่เลิกแห้งแห้งเลิกแห้งน้อยเนาะเขาขุดทางนอกมาใหญ่กว่านี้อันนี้ค่ะตัวน้อย แต่ว่ามันยำ เทิงเลยพี่น้องตื้นตัวนี้เนาะ ตัวตื้นตัวเลิก ตัวนี้ผัดใหญ่กว่าแล้วนี่ เป็นปีกพอดีคักซ้ำนี่ล่ะ หักบ่มีไข่เนาะ เดือนนี้ยังบ่มีไข่เดือนเก้า เดี๋ยวมาขุดทางพี่แล้วบัดนี้ มีแต่หากไม้อันนี้เนาะ อ่ะ ไปใส่เนาะ เบียนซ้ายเบียนขวาเลย มาค่ำเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเทิงเลยเนาะตัวใหญ่เติบ ทางหลุมนี่พัดใหญ่อยู่เทิงพัดน้อยน้อย กี่รอพี่น้องเลย พอได้ขัวอยู่ กินบัดได้กระโบเบื่อเนาะ <laughs> มาคุดตลอดอันตลอดเนาะช่วงนี้ เพราะว่า พี่น้องออกหลายพอได้กิน เห็นอยู่ที่นี่เนาะไปใช้แล้วแล้ว ดูสิ มีหลายขวยเห็น อะไรกันแน่เนาะ ลองมันตัวนี้ก่อน มันจะหักไม้เนาะ ป้าพี่น้องโอ้ย ไปใช่เลย โอ้ถึงไวตัวใหญ่นะนี่ ถึงไวประตูใหญ่ใหญ่ โอ้โอ้ครบมือครบมือ ตัวมีสองอันผมเห็นตัวหนึ่งหนึ่งก็ได้ ถึงเลย จนซับพี่น้องเลยพวก <laughs> ตัวใหญ่บันไดเนาะ ถึงไวเห็น ตัวนี้อีก มันจะห่างไหมอันนี้นะ แม่นอยู่บ่ บ่แม่นเป็นหูตัว ไปทางไหนเนาะตัวนี้ เบิ่ง โอ้ มีแต่หากไม้น้อยๆนะหลายหลาย เห็นก้นมันเลยมันเข้าไปในแล้วเนาะนี่ โอ้ มันจุกยากเนาะเบื้อง โอ้ใหญ่คือเก่าเลยนี่ ตัวผู้พี่น้องใหญ่เติบ ไว้จิเลยตัวนี้ เด็กขนาดกระแมน เอาขึ้นมาทางนี้เลย มาคุณยำได้เปื่อนเบิดพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เอาเกือกเอาเลย บ่เห็นเนาะตัวนี้ อยู่พี่ไปเลย เอาบ่ลงไปฝุ่นเนาะขุดแบบนี้เลย โอ้โห เต้นออกเลย ตัวใหญ่แห้งพี่น้องตัวผู้เลยนี่ มือนี้ใส่ซุปมือมาเนาะ ใหญ่ หักตัวบทตัวใหญ่แต่บ่มีไข่ฮะนะ ดวง เบิ่ง ตื้นตัวนี้ค่ะ ตัวน้อยน้อยเอาใช้หน้ามัน ใส่โปด นี่พี่น้อง ตัวน้อยๆนี่ บ่ว่า <laughs> คอยคิดว่ารถไฟ
เฮ็ดหยัง
เจ้าจักมาพี่วะ
นะ น้อยหลุดเข้ามาเลยตาม
บ่ <laughs> น้ำมาหาหดป่าเลยพี่น้องมาดิหูจักคนมองมาเนาะ
ว่าอยู่วัดเก่าเนาะ
เว่าอยู่บนเก่าเลยหูจักรถบ่
อยู่แล้ว เคยมาแล้ว
เพิ่นเคยมาเนาะพี่น้องเคยมานำ เพิ่นเลิกเวียกแล้วก็มาเลย
ได้บ่
ได้อยู่บ่หลาย
กายมาเลยทันเมื่อเฮือนจ้ะ
บ่ได้เปลี่ยนเครื่องบ่
บ่
บ่ได้เปลี่ยนเครื่องมาเลย
มาเลย ได้บ่
ได้อยู่
ได้ขวยมั้ย
หูจักคนมองอยู่พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ตามเคยเนาะ
ได้ขวยไหม ขวยไหมนี่เสียหลายบ่ ก็กำลังได้หลายเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าก็มาบางคำ
ได้บ่ หาก็มาฮอด
เพิ่นเลิกเวียกแล้วก็มาเลยพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนเครื่อง ยังบ่ทันแวะเฮือน
ขวยนี่บ่แม่นบ่นี่อันขี้ขวย
แม่น่ะตัวนั้น บ่สิพูดเลย มันหมายอยู่ในหากไม้อะไรนี่
ที่เราอันไว้ กลางคืนบ่ออกหากินเนาะ
เออยามกลางคืนออกเลยเดี๋ยวเบิ่ง ถ้าหากไม้อัน ได้อยู่บ่ตัวนี้
ตลาดเนาะเฮ็ดใส่ห้างไม้ไปโลด
บ่ได้บ่ได้ ลองหลัดเบิ่งก่อนเด้อ
งาเข้าไป
มากับพวงอะไรพวก
ว้า แต่พอแล้วบ่ทางนั้นน่ะ
คนพุทธทางนั้น
ไปคุดอยู่แจผู้
พุทธอยู่ทางไฟทางมา ดู โอ้พี่น้องเลิกเลิกเนาะอัน มื้อนี้เลิกไวบ่มื้อนี้
เลิกเขาเก่า
เลิก5 โมง
นี่
5 โมงครึ่งแล้วพี่น้องตอนนี้กะยังบ่ทันมึง <laughs> เป็นผ่าน เพิ่นเลิกเรียกไวแน่ช่วงนี้ก็เลยว่า ได้มาไว
ตรงนี้เนาะ เราเสียมแล้วก็ขุดมันอยากได้ทุกที่หาตรง
จะเห็นบ่
บ่แล้วอยากได้
ขุดไหม
ได้สิไปหา เสียม
เพิ่นว่าเพิ่นอยากขุดพี่น้อง เพิ่นอยากขุดลองเบิ่งว่า
ฮะบ่เห็นหูแล้ว
เห็นบ่
เด้ยังเห็นเยอะ
ได้อยู่ทางหน้าบ่จ๊ะ
เด้
ดินอ่อนอยู่คือสิขุดง่ายอยู่ดอก
คอยไปคอยเถื่อน้อยเด้อ
บ่
บ่ไหวได้ให้ไหวแจกแจกแจก คนไปคนมากระถมหูไว้
ขุดบ่ถึง บ่แม่นมืออาชีพเนาะ
โอ้มันมีหางไม้หลายเนาะ
แม่นบ่ อย่าจกหลายเดี๋ยวสิถือขี้เข็บนะ
จับไป จับหางไม้ซื่อ เดี๋ยวจกหู
จกหลายขี้เข็บตัวแดงขึ้นมา
ขาดแล้วบ่เนาะ
แม่นบ่ บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วนะพี่น้อง ในต้นบกนี่แหละโอ้ เกือบค่ำ มาค่ำนะมื้อนี้ก็ ไปเลาะทางอื่นมันบ่ได้ก็เลยว่ามาทางนี้
ได้อยู่บ่เนาะ ได้อยู่
พอดีเพิ่นเลิก
แห้งมาหาหักไม้ซ้ำ
เวียกแล้วก็มาพี่น้อง
นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่ คือขึ้นเรียบเปื้อนนะ
นี่อะไรที่เสือก เลย
ได้แล้วบ่
เดี๋ยวละ
ปลาตัวใหญ่เติบเนาะ
อยู่สิครบแล้ว
หมานอยู่แล้วนี่
ตัวหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวตัวหนึ่งเลย
โคตรได้เป็นมากินน้ำ
บอยให้กินคือเก่าเลยว่าไป
เนี่ยมาหยอกซื้อ
<laughs> ตัวใหญ่เติบเนาะ ให้กินซ้ำ
ตัวหนึ่งแล้ว
ให้กินซ้ำคุดได้นี่แหละ ได้ค่ะเพื่อนอีกเลยแล้วนี่
ได้
ได้ทางนี้ทางเดียวค่ะอ้นๆเลย
เอาขวัด
คุดคุด
ที่หกแล้ว
คุดไว้ร้ายกับเมื่อยคอยคุดเด้อ
มันเป็นว่างเก่าแล้วจะเห็น
เออคุดแห้งๆหลดเบื้องนั่นนะ บางทีมันก็อยู่ทางหลัง เห็นบ่ ถ้าบ่เห็นก็อย่าแหละ เห็นบ่
ยังบ่ฮู้เลย จักแม่นฮู้มันแล้วบ่มันเป็นไฟเก่า
มันอยู่ทางใด มันบ่ยังเห็นอยู่เหมือนกันเนาะ
ฮู้ปวกหรือแม่นหยังอัน
เมื่อสิลองนะเบิ่ง
พวกบ่ งูใหญ่แค่เบิ่งสิพุดละ
บ่แม่นผู้ปวกบ่
จักเลย
ลองขุดเบิ่ง
มัน แบบว่าเพิ่นขุดแล้วเพิ่นถมไว้สินะ มันก็เลยเบิ่งบ่ออก
ช่วงค่ำแล้วเนาะแน่จนบ่เห็น
ไม่ได้ปืยแนมเข้าไป
แนมหาควายบ่เห็นเลยพี่น้อง เอ๊ะตัวนี้ก็แม่นเลยนี่
เพิ่นเหมือนตัวนี้ก่อน
มันอยู่ทางป่าพี่ โอ้ยมาถึงมือก็บ่เห็นเห็ดปวกเนาะ
เข้าไป
ถ้าพ่อกับพ่อแต่เห็ดปวกเน่าวาสนาดี ได้แต่เห็ดปวกเน่า
บ่แม่น
บ่ขุดก็อย่าลง
จักฮู้หยัง
นี่ตัวนี้ มาขุดเบิ่งให้
เดี๋ยว
ทางนี้
มันคืออยู่ในคอยเก่าอ่ะ
นี่ นี่นี่นี่เด้อ
นี่บ่
นี่ ให้เพิ่นขุดลองเบิ่งพี่น้องหากอะไรตัวเดียว
<laughs>
บ่ได้กินแน่ๆมื้อนี้
ให้ขุดแต่ในหวังคอยเก่านะฮะบ่เห็น
<laughs> มองดีก็ขุดเองเนาะ
มันล่ม
นี่บ่ มันมีทางตีนบ่เสียบ่ได้ขุดแง่ๆเลยบ่เสีย ทางหน้าถ้าบ่มีทางนี้ก็มีอยู่ ทางหน้าบ่จัก
เฮ็ดแห้งบ่ได้เอ้ย
อันนี้ แห้งๆ
แห้งบ่ได้
เขี่ยเอาบ่ได้กินแน่ๆนี่
บ่ได้
<laughs> บ่ได้กินคักๆหลักฐานเด้อนี่ได้ตัวเดียว
บ่ได้ เอ๊ะ
นี่บ่
มันเขาหักไม้
เขาเห็นนะมิมันหลังอยู่แต่ในหางใหม่ก็เลยหายจะคุดในหางใหม่ ได้ปะ
นี่แต่หัก
คอย มาแต่ในหางใหม่เนาะ โอ้
หา
ให้เพิ่นคุดพี่น้องอยู่ในผู้ อยู่ทางนอกผัดคุดเบิดเลย มาตำหลังเนาะได้คุดทางใน มีบ่
ใจลงเขา
บ่เห็น
ว้าสมาหูเลิกแค่บัดนี้
บ่เห็นกับบ่คุด
เป้าบ่
เห็นบ่
ว้า คุณหูเดียวทำมากระโดดแทนนี่
เลิกว่ะ
เนี่ย
เลิกลายกับบ่คุดได้
ยามมันสิถึงแล้วมันก็
แม่นบ่เบิ่งก่อน
เด้
ถึงแล้ว
ว้าทำมันอยู่เลิกแท้
ไปได้สองตัวแล้ว ไป ได้สองตัว
อาตา
ได้สองตัว
สองโต
บ่ทันสิขุดตัวนี้มันอยู่ในห่างใหม่เลยเดี๋ยวเอาขุมาปะไว้นี่ก็ได้
ใช่ ไม่ใช่
เก่าในห่างใหม่เลยพี่น้องเบิ่ง โอ้ มืดเลยเนาะตัวนี้บ่เห็น เรื่องนี้ มันถึงแล้วเนาะแต่ว่ามันยังเอาบ่ได้มันคาหักไหม
ดี
ขึ้นมาเอง เบิด แสบตา ตัวใหญ่เติบ จะได้สองตัวเด้อจ้ะ
สองเต๋อ
พออิ่มบ่
สองขวยเอี่ยมแล้ว หัวคำหนึ่ง
มายามแรงพี่น้อง
หางคำหนึ่งกลางคำหนึ่ง
โอ้โห ตัวนี้ก็ย่างอยู่แล้วนี่ไปจับกล่องมาผิดเด้อ ตัวนี้อยู่
เห็นหุ่ง
มันเริ่มค่ำ
เห็นหุ่งอยู่บ่คือมืดแท้
เห็นอยู่ เด่นพุทธตัวนี้กันบัดหนึ่ง
เหยียบลงดูหากกไม้กกเปื่อยนะ
หยานี่อยู่พี่ก็มีเนาะ
หญ้าลีแฟ
ถูกจักอีก
รู้จักและเคยหา
ไม่ธรรมดา อยู่ปีนพุ่นปีนพี่พี่น้องเออเผื่อจะได้ขัวเนาะ เผื่อจะได้กิน
เหยียบลงดูหากก
มันอยู่พี่
เปื่อยหน่อย
อ๋อไปเลย ก็เห็นอยู่พี่
มุนบ่
ซับ <laughs> ได้อยู่ มันขุดยากเนาะ มานั่งอยู่นอกพี่น้องบาทนี่เห็นเจ้าอยู่บ่
เห็น
สิพากันเมื่ออะไรวันนี้เนาะโหทั้งพวกก็อยู่รถ
แฟน
เป็นเจ้าเมื่อย สิพากันเมื่อก่อนพี่น้องค่ำเลย มาหาขุดกันจนค่ำเลยพอดีเพิ่นเลิกเวียกกับเพิ่นมาเลยบ่ได้ถือมากระบกบ่
มานำมือ
บ่หลอนใช่ไหม <laughs> มานำเมื่อวะ เพิ่นมาแล้วก็พอดีแบบแซทหากันนะว่าอยู่หมองเก่าเลยนะว่าหมองเคยมาเพิ่นรู้จักทางพี่น้องก็เลยว่ามาเลย เพิ่นเลิกเวียก5 โมงมื้อนี้เนาะบ่มีโอคือเก่าพี่น้อง
5 โมงตรง
บ่มีโอ ได้มาออกหาคุจิรอแล้วนะ
ห้องบัญชีเรียนเพิ่นยุบแล้วก็เลยบ่มีโอแม่
หยุบแล้วบ่
ที่ได้เฮ็ดให้มันเบิดเดือน
มันหยุบล้นแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าลองเฮ็ดเบิ่งเบิดเดือนเนาะว่าเป็นอะไร
บ่แม่นยุบเดือนยุบแต่ว่างานบ่ทันได้เบิดแต่เพิ่นให้ไปเมียนงานคือว่าแหละ
บ่
เมียนเครื่องเมียนของนะหั่นแหละ
ได้หลายเติบเลยพี่น้องกู
อย่างเป็น10นี่เนาะ
บ่หลายปานใดดอกมื้อน่ะยังได้หลายกว่านี้ได้มื้อน่ะ
บ่ยังฮอด40เพิ่นบ่นี่
มาแป๊บเดียวพี่น้องบ่ได้โดนปานใด
แต่ว่าฮอดอยู่ 40
มาแล้วก็ไปขุดอยู่หม้องอื่นมันบ่ได้ก็เลยว่ามาทางเก่าแล้วก็ได้อยู่นี่พอได้ขัวอยู่ดอก สิพากันเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยมาค่ำเลย <laughs> มันจนค่ำจนมืดเนาะมายามใดก็ได้
ตะเวนตกดินเลยท่านนี่เห็นเป็นแสงตะเวนอยู่ปลายไม้น้อยนึง
แม่น ค่ำเลย มันอยู่หม้องแจ้งเนาะมันเลยคือแจ้งผมต้นบก
มันเป็นทางคนเที่ยว
พี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะมาคุดจิโปงมาคุดจิโลมื้อนี้ก็ได้ <laughs> ของกินธรรมชาติพี่น้องคือหายากแท้เนาะ <laughs> เพื่อสิได้นี่ เพื่อสิได้พี่น้อง ไปซื้อเพิ่นมันก็บ่คักคือเฮาหาเอง
เพิ่นขายเห็นเพิ่นโพสต์ขายทางบ้านน่ะ
<laughs> แม่น เพิ่นสิ
3 โตต่อพัน
เฮากลับมาหาขุดนี่แหละมันก็เป็นอาหารธรรมชาติเนาะที่เฮาหาได้นะพี่น้องเพิ่นก็ขายก็มีอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อบ่ฮู้เพิ่นขายแนวใดเนาะตลาดนะ ถ้าตามเฟซอีหยังน่ะ
แต่สิแพงเติบได้ตลาด
ตามเฟซอีหยังก็หลายเนาะแต่ว่าแพง ได้พอได้กินอยู่เนาะ อ่ะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องพากันกลับก่อนบัดนี้ค่ำเลยโดยจากคลิปนี้ก็ลาไปแล้วเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี